เรื่องราวของผีแห่งแม่น้ำโขง ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขงอันยิ่งใหญ่ในประเทศลาว มีตำนานที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ชาวบ้านพูดด้วยน้ำเสียงเงียบ ฮ่าฮ่า เกี่ยวกับการประจักษ์ที่สวยงามแต่น่าขนลุกซึ่งปรากฏขึ้นริมแม่น้ำในเวลากลางคืน ว่ากันว่านางผีหญิงผู้นี้มีนามว่า นางล่อลวงชาวประมง ที่ไม่สงสัยด้วยรูปลักษณ์อันน่าหลงใหลของเธอ และนำพวกเขาไปสู่หายนะ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน เมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนางอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เธอขึ้นชื่อในเรื่องความงาม และความมีน้ำใจของเธอ และผู้ชายหลายคนก็ขอเธอแต่งงานด้วย แต่นางกลับหลงรักชาวประมงชื่อคำ ความรักของพวกเขาบริสุทธิ์และลึกซึ้ง และพวกเขาใฝ่ฝันที่จะสร้างชีวิตร่วมกัน คืนหนึ่งที่เป็นเวรเป็นกรรม คำออกไปหาปลาในแม่น้ำโขง โดยสัญญากับนางว่าจะกลับมา พร้อมกับปลาที่จับได้มากมายเมื่อคืนผ่านไป พายุก็พัดข้ามแม่น้ำทำให้เรือของคำล่มเขาไม่กลับมาอีกเลย ทิ้งให้นาง อกหัก และเสียใจ นางรู้สึกโศกเศร้าจึงนอนค้างคืนริมแม่น้ำร้องเรียกคำ โดยหวังว่าจะไม่หวังจะกลับมาหานาง คืนหนึ่งที่มีพายุโหมกระหน่ำเต็มไป ด้วยความโศกเศร้า เธอเดินลุยลงไปในแม่น้ำโขงที่ปั่นป่วน โดยหวังว่าจะได้กลับมาพบกับความรักที่หายไปในชีวิตหลังความตายอีกครั้ง ไม่เคยพบศพของเธอเลย และชาวบ้านก็โศกเศร้ากับชะตากรรม อันน่าเศร้าของเธอ ไม่นานหลังจากที่นางหายตัวไป เหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มปรากฏที่ริมแม่น้ำ ชาวประมงรายงานว่าเห็นหญิงสาวสวย ยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ผมยาวปลิวไปตามสายลมดวงตาเต็มไป ด้วยความโศกเศร้า บรรดาผู้ที่เข้าใกล้พอจะพบว่าตัวเอง หลงไหลในความงามของเธอ และดึงดูดเข้าหาเธอ เมื่อเข้าใกล้ นางก็จะหายตัวไปในหมอก และชาวประมงก็จะสับสน มักนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงในแม่น้ำ ชาวบ้านจึงเชื่อว่าวิญญาณของนาง ติดอยู่ระหว่างโลกของคนเป็น และคนตายตามหาคำชั่วนิรันดร์ พวกเขาเริ่มทิ้งเครื่องบูชาไว้ริมแม่น้ำ เช่น ดอกไม้ อาหาร และธูปเพื่อเอาใจวิญญาณที่ไม่สงบของเธอ และรับรองความปลอดภัยของตนเอง แม้จะมีคำเตือน แต่เสน่ห์ของผีนางก็ยังแรงเกินไปสำหรับบางคน เรื่องราวต่างๆ แพร่กระจายไปเกี่ยวกับชายหนุ่มที่หลงไหลในความงามของเธอ ติดตามเธอลงไปในแม่น้ำเพียงแต่ถูกกลืนหายไป ด้วยผืนน้ำอันมืดมิดอย่างไม่มีวันกลับคืนมา ตำนานนางผีแห่งแม่น้ำโขงกลายเป็นเรื่องเล่าตวนใจ ถึงอันตรายของแม่น้ำและพลังแห่งความรักนิรันดร์จนถึงทุกวันนี้ ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ของลาวนั้นยังคงพูดถึงนางด้วยเสียงกระซิบเงียบๆ ในคืนที่มีพายุฝนพวกเขาจะอยู่ห่างจากแม่น้ำ โดยทิ้งเครื่องบูชาไว้ริมฝั่งแม่น้ำ ด้วยความหวังว่านางจะพบความสงบสุข และคนที่พวกเขารักจะรอดพ้นชะตากรรมอันน่าเศร้าของเธอ และในขณะที่แสงจันทร์ร่ายรำบนผืนน้ำของแม่น้ำโขง บางคนบอกว่ายังคงเห็นร่าง อันน่าสยดสยองของหญิงสาวสวย รอคอยความรักที่หายไปของเธอให้กลับมาตลอดกาล เรื่องราวของนักรบหมอผีม้ง ในภูเขาหมอกของจีนโบราณ มีหมู่บ้านม้งแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รู้จักจากหมอผีที่มีทักษะ และนักรบที่ดุร้าย ในหมู่พวกเขามีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อวังซึ่งมีพรสวรรค์ทั้งพลังชามานิก และทักษะการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ พ่อของวัง ซึ่งเป็นหมอผีผู้เป็นที่นับถือสอนเขา ถึงศิลปะโบราณแห่งการรักษาการสื่อสารทางวิญญาณ และการต่อสู้ ตั้งแต่อายุยังน้อย วังได้แสดงความสามารถพิเศษในการถ่ายทอดวิญญาณ และอาวุธทำให้เขาได้รับสมญานามเป็นนักรบหมอผีม้ง เมื่อหวางเติบโตขึ้น เขาก็รู้สึกถึงเสียงเรียกที่ลึกลง ไปในจิตวิญญาณของเขาวิญญาณเหล่านั้น กระซิบบอกเขาถึงดินแดนไกลออกไปทางใต้ ดินแดนที่เรียกว่าลาว ซึ่งบรรพบุรุษของเขาเคยสัญจรไปมา ดินแดนนี้ตกอยู่ในความวุ่นวาย เต็มไปด้วยวิญญาณมืด และผู้รุกราน ชาวม้งที่นั่นร้องขอวีรบุรุษมาปกป้อง และฟื้นฟูความสงบสุข ด้วยวิสัยทัศน์นี้ วังจึงออกเดินทางที่จะพาเขาผ่านภูเขาที่อันตราย ป่าทึบ และแม่น้ำอันกว้างใหญ่ เขาเดินทางโดยไม่มีอะไร นอกจากไม้เท้าชามานิกของบิดา ดาบลึกลับ และคำอวยพรจากบรรพบุรุษของเขา ระหว่างทาง เขาพบกับความท้าทายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าที่ไม่เป็นมิตร สัตว์ป่า และวิญญาณแห่งความมืด ที่พยายามขัดขวางภารกิจของเขา แต่ความสามารถทางชามานิก และความกล้าหาญของนักรบของวังทำให้เขาผ่านทุกการทดลอง หลังจากผ่านไปหลายเดือนในที่สุดวังก็มาถึงประเทศลาว เขาพบว่าชาวม้งใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัว หมู่บ้านของพวกเขาถูกคุกคาม จากทั้งพลังเหนือธรรมชาติ และผู้บุกรุกอย่างต่อเนื่องชุมชนที่เคยเจริญรุ่งเรืองจวนจะล่มสลาย วังรู้ว่าเขาต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยคนของเขา วังเริ่มภารกิจของเขา โดยได้รับความไว้วางใจจากผู้เฒ่าชาวม้งเป็นอันดับแรก เขาแสดงพลังของเขาโดยการรักษาคนป่วย และขับไล่วิญญาณอันชั่วร้าย ที่ตามหลอกหลอนบ้านของพวกเขา เมื่อข่าวการกระทำของเขาแพร่ออกไป ชาวบ้านก็เริ่มรวมตัวกันรอบตัวเขา โดยได้รับแรงบันดาลใจจากความเข้มแข็ง และความเมตตาของเขา คืนหนึ่ง ขณะที่หวางนั่งสมาธิในป่าศักดิ์สิทธิ์ เขาได้รับนิมิตจากโลกแห่งวิญญาณ เขาเห็นเสือตัวใหญ่ตัวหนึ่งดวงตาของมันเปล่งประกาย ด้วยแสงจากอีกโลกหนึ่ง คอยปกป้องวิหารที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในป่า วิหารแห่งนี้ซึ่งเหล่าวิญญาณเปิดเผย มีสิ่งประดิษฐ์โบราณที่มีพลัง ในการขับไล่พลังความมืดที่กำลังคุกคามดินแดนอ อยู่อย่างไรก็ตาม มันถูกปกป้องโดยเวทมนต์อันทรงพลัง และผู้พิทักษ์ที่ดุร้าย ด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าวกลับมา วังจึงออกเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น พร้อมด้วยนักรบ และหมอผีผู้กล้าหาญกลุ่มเล็กๆ พวกเขาเดินทางผ่านป่าทึบ เผชิญกับอันตรายมากมายเช่น พืชมีพิษ กับดักที่ซ่อนอยู่ และการโจมตีอย่างไม่หยุดยั้ง ของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติประสาทสัมผัสของหมอผีของ วังนำทางพวกเขา ช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยงอันตรายที่เลวร้ายที่สุด ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงวิหารที่ซ่อนอยู่ ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ เสือตัวใหญ่จากนิมิตของหวางก็ปรากฏตัวขึ้น มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่เป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ที่ผูกพันกับวัด เมื่อตระหนักว่าวังเป็นผู้ถูกเลือก เสือจึงยอมให้เขาเข้าไปแต่เตือนเขาถึงการทดลองข้างหน้า ภายในวัด วัง และสหายของเขาเผชิญกับความท้าทายต่างๆ มากมายเพื่อทดสอบความแข็งแกร่ง สติปัญญา และจิตวิญญาณของพวกเขาในการทดลองแต่ละครั้ง วัง อาศัยความสามารถในการชามานิก และทักษะนักรบของเขา โดยดึงเอาความแข็งแกร่งจากบรรพบุรุษของเขา และวิญญาณของแผ่นดิน หลังจากเอาชนะการทดสอบครั้งสุดท้าย พวกเขาก็มาถึงใจกลางวิหาร ซึ่งมีสิ่งประดิษฐ์โบราณ เครื่องรางเรืองแสง วางอยู่บนฐาน ด้วยเครื่องรางในมือ วัง และพรรคพวกก็กลับไปที่หมู่บ้านของพวกเขา ด้วยการใช้พลังของสิ่งประดิษฐ์ วัง ได้ทำพิธีกรรมชามานิกอันยิ่งใหญ่ที่ขับไล่วิญญาณแห่งความมืด และสร้างเกราะป้องกันรอบหมู่บ้าน พวกมนุษย์บุกรุกเมื่อเห็นความเข้มแข็ง และความสามัคคีของชาวม้งที่เพิ่งค้นพบก็พากันหนี ด้วยความหวาดกลัวไม่กลับมาอีก แผ่นดินลาวเริ่มหายดี ประชาชนก็เจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง วัง นักรบหมอผีชาวม้งได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ และผู้ปกป้อง เขายังคงนำทาง และปกป้องผู้คนของเขา ปรับตัวให้เข้ากับวิญญาณอยู่เสมอ และพร้อมที่จะเผชิญกับภัยคุกคามใหม่ๆ ตำนานของเขาแพร่กระจายไปทั่ว เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อๆ ไปยกย่องมรดกของพวกเขา และยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งต่อความยากลำบากต่างๆ ดังนั้นเรื่องราวของหวาง นักรบหมอผีม้ง จึงยังคงอยู่ ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังแห่งความกล้าหาญ ความสามัคคี และวิญญาณโบราณที่คอยดูแลดินแดน